สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าประสบการณ์ร้านขนมหวานนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยวู้ฮู้ ไปเลยไปเลย อุ๊ย คืนที่หนึ่ง คืนที่หนึ่งเพื่อนๆ ฮ่า ฮ่า
Welcome to your first night shift at the candy store.
โอ้โหยินดีต้อนรับสู่กะกลางคืนครั้งแรกของคุณที่ร้านลูกกวาด เย้ทำไมร้านสกปรกจัง อ่ะ
Your job is mainly to serve customers.
งานของคุณคือการให้บริการลูกค้าเป็นหลัก โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ มีทั้งกล้วย มีทั้ง อันนี้เลยอ่ะ
However, you'll also be asked to clean the place up and handle sudden urgencies.
คัพ เค้ก ยังไงก็ตาม เอ่อ คุณจะถูกทำความสะอาดสถานที่แห่งนี้ แล้วก็จัดการกับ เหตุการณ์ฉุกเฉินกระทันหัน
Good luck.
ขอให้โชคดี โอเค ทำไมกล้องค่อยๆซูม ทำไม ทำไมค่อยๆซูม <laughs> อ่ะ มา ถึงเวลาแล้วสำหรับกะแรกของเรา มาเลยในดูซิขอสำรวจก่อน เออ เอ้ย คัพเค้ก มัฟฟินสีทอง อ๋อ เก็บให้ครบแปดอันเหรอ โอ เค
Give me a cookie, please.
โอ้ยตกใจ ยื่นคุกกี้ให้กับลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยยื่นก่อน เราไปเอามัฟฟินก่อน เราเห็นมัฟฟินตั้งสองสามชิ้น เออ อี เรียบร้อย ฮ่าฮ่าขอสำรวจก่อนนะลูกค้า ลูกค้ารอก่อน โอเค ไม่มีอะไร มาเลย ไหน เอาอะไรบ้าง เอาอะไรนะ เอาเขาต้องการอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ อมยิ้ม อมยิ้ม โอเค ใช่ไหม เขาต้องการอมยิ้มป่ะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ เออใช่ป่ะ
Thanks.
อ่า ใช่จริงด้วย โอเค เรียบร้อย ฮ่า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  รับทรัพย์ รับทรัพย์ เออ อินดัสทรี เออ แถวนี้มีอะไรไหมข้างนอก เออ ไม่มีอะไรเลย
Give me a cookie, please.
เอ้ย มาไงเนี่ย เราไม่เห็นนายจะเดินมาเลยเมื่อกี้ นายเดินมาจากไหน คุกกี้เหรอ เมื่อกี้ได้ยินว่าคุกกี้ โอเค อ่ะ เอาไป เอาไปเลยคุกกี้ เอาละให้
Thanks.
เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เรา โอ้ย มีปืนด้วย เราปืนมายิง ยิงแบบว่ายิงจงยิงโจรได้ไหม นี่นี่นี่ผมเจอมัฟฟินแล้ว เออ ห้าแล้วอ่ะ ตรงนี้ไม่มีเหรอ ตรงซอกตรงอะไรไม่มีเหรอ โอ้โหเสียดาย
Give me a candy, please.
ที่มีอะไรนะ <laughs> candy เหรอ อ๋อ candy candy มาเลยลูกอมอ้อย โอ้ชุดเท่จังเลยเพื่อน เออ
Thanks.
หวังว่าจะให้ถูกนะ <laughs> หวังว่าจะให้ถูกนะ ร้านแบบว่าไม่น่านั่งเลย ที่จริงมีลูกค้าสักคนก็ยังดีเนาะ <laughs> อ่ะ ลูกค้าหมดยังเนี่ย โอ้ยังยังยัง สวัสดีครับ
Give me a lollipop, please.
Lollipop เหรอ มาเลย lollipop ใช่ป่ะ ใช่อันนี้ป่ะ lollipop เออเอาไป
Thanks.
จัดไปจัดไป เออ รับทรัพย์ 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 ฮ่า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 โอ้โห โอเค หยิบไม้ถูพื้น แล้วก็ไปทำความสะอาดแอ่งน้ำโอเคเช็ดไปเช็ดไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่าโอ้ต้องจัดการหกอันเลยเหรอ มา มาเลยมาเลยใครเปิดปิดประตูเล่นกัน ใครมาเปิดปิดประตูเล่นโอ้โอ้ยติดอะไรโอ้ตกใจเอานะอีกนิดเดียวเออเวลาแบบว่าถูพื้นแล้วต้องกั้นหายใจด้วยไม่รู้เป็นไร ต้องกั้นหายใจตอนเวลามันโหลด <laughs> อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ค่อยๆเปิดไปเลยค่อยๆเปิดประเด็นไปเออร้านเราก็ค่อยๆสะอาดขึ้นเรื่อยๆฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยได้เวลาการทำงานกะแรกของเราในวันแรกฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยสวัสดีเพื่อนมาเลยครับคุณลูกค้ามาเลยมาเลย
Give me a lollipop, please.
ที่มี lollipop อ่ามาเลยร่วมสารเน่จัดไปไปเลยเออรับเงินเรียบร้อย
Thanks.
<laughs> มัฟฟินอีกสักเอ้ยตกใจ ตัวอะไร อย่าเด้ออย่าเข้ามาเด้ออย่าอย่า
Give me candy cane, please.
โอ้ลูกค้าเหรอแคน candy อะไรนะ candy cane เหรอ candy cane อ๋อนี่ไงไป <laughs> ตกใจอ่ะ
Thanks.
อ่าแล้วลูกขากลับก็ยังยิ้มอยู่เลยเออเออเฮ้ยตกใจอยู่ดีๆกลายเป็นผู้หญิง มาไปใช่มาเซสวัสดีครับ
Give me a lollipop, please.
โอ้ยทำไมเป็นเสียงผู้ชายอ่ะมันเป็นเสียงผู้ชายอืมไม่คิดจะรับพวกคุกกี้หน่อยเหรออ่าเอาไปเลย
Thanks.
ได้เวลาเก็บเงินเออเรียบร้อยเฮ้ยผมไม่ชอบพัดลมนี้เลยเป็นพัดลมเฮลิคอปเตอร์แปลกๆโอ้ลูกค้าเยอะจังร้านนี้ไม่คิดจะไปร้านอื่นกันบ้างเหรอ
Give me candy cane, please.
Candy cane อ่าเนี่ยอ๋อให้อ้อยให้อ้อยโอเคจัดไปจัดไปไปเลย
Thanks.
ฮ่าฮ่านี่แน่เรียบร้อยเฮ้อเฮ้อเฮ้อไหนจะมีลูกค้าไหมอุ้ยอะไรอะอย่างอะไรมีใครบางคนกำลังโทรมาที่สำนักงานอ๋อนี่เหรอมาเออเวลา รับ
Hey, I just want to let you know a serial killer escaped prison and is now looking for new victims.
อ๋อ หัวหน้าโทรมาโอ เค โอ้ ฉันอยากรู้ว่าเอ่อฆาตกรต่อเนื่องหนีออกมาจากคุกเนี่ยกำลังหาเหยื่อรายใหม่แล้วมาบอกอะไรผม
So if you notice anything suspicious, be cautious.
มาบอกอะไรเรา
Stay safe.
ดังนั้นถ้าคุณสังเกตเห็นอะไรน่าสงสัยต้องระมัดระวังแล้วก็รักษาความปลอดภัยด้วยอ๋อคือโทรมาเพราะเป็นห่วงแหละเนาะแปลกจังนั่นสินั่นสิแปลกจังทำไมผมว่าเขาจะไม่มาที่นี่นะน่าจะไม่เหลือเลย <laughs> น่าจะไม่เหลือโอ้ยคืนที่สองคืนที่สองแล้วเพื่อนๆอ่าฮะได้เวลาของคืนที่สองดูสิมีอะไรซ่อนอยู่ไหมมัฟฟินอ่านี่ไงมัฟฟินซ่อนอยู่
Give me candy cane, please.
ฮ่าฮ่าหกอันแล้วมัฟฟินมีอีกไหมไม่มีแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวนะลูกค้ารอแป๊บนึงนะผมหามัฟฟินก่อนไม่มีเลยตรงนี้โอเคอุ้ยมัฟฟินก็มีพัดลมคลิปนี้อะไรนะอ๋อโอเคอันนี้ให้โยมอ้อย candy cane นะครับผมไปเลยไปเลยเอาไปเลยอ่า
Thanks.
เรียบร้อยฮ่าฮ่าอือ อยากได้ปืนนะ ปืนแบบว่าซื้อมาติดตัวได้ไหมไม่ได้เลยนะเสียตังค์นะ อุ้ย สวัสดีครับคุณลูกค้าเราใช้มาเซ
Give me a candy, please.
ที่มี candy please นี่ไง ลูกอมลูกอมลูกอมเออ อ่า เออเอาไป
Thanks.
นี่แน่ฮ่าฮ่า ได้กี่บาทแล้ววะเนี่ย รวยแล้วมั้ง หยิบโคมไฟ โอ้หยิบโคมไฟก็เสียตังค์เหรอ อะไรกันสวัสดีครับคุณลูกค้า เอาอะไรเอ่ย
Give me a candy, please.
Give me a candy please ไป หยิบให้อย่างนี้เลยยืนหยิบเลยฮ่าแล้วยืนส่งตรงนี้เลย เป็นไง
Thanks.
เออแล้วก็หยิบเงินตรงนี้เลยฮ่าฮ่า เรียบร้อยไหนใครจะมาอีก ลูกค้าคนไหนจะมาอีก ฮะ มาเลยมากันให้หมดอุ้ย มา ไม่มาทีเดียวแบบว่าหลายๆคนไปเลยแบบยืนต่อแถวอะไรอย่างงี้ สวัสดีครับเอาอะไรเอ่ย เอาอะไรน้อง
Give me a cookie, please.
คุกกี้ เอามา เออ <laughs> ตัวผู้หญิงแต่ว่าเสียงผู้ชายเนาะ อืมเอาไป
Thanks.
อ่าเรียบร้อย ฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไร ไปเชิญเข้าร่วมอะไร ไม่นะ เออฉันไม่คิดว่าฉันคิดว่าตอนนี้คงไม่มีลูกค้าแล้วอ๋อไม่มีลูกค้าตอนนี้นะ งั้นเรามาเก็บขยะบนพื้นกันดีกว่าเออทำความสะอาดร้านไป นี่นี่ไงผมเจอแล้วอันหนึ่งใกล้ๆเลย เก็บขยะโอ้โหเจ็ดอันเลยเหรอ มาเลยเราชอบอยู่แล้วเก็บขยะ เออ แบบว่าร้านจะได้สะอาดอะเนาะหลังจากที่สกปรกมานาน แล้วร้านนี้ไม่มีห้องน้ำบ้างเหรอแล้วเวลาแบบพนักงานปวดฉี่อะไรเงี้ยทำไงอ่ะผมไปฉี่ข้างนอกเหรอ ไม่นะ นี่แน่เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยร้านจะได้สะอาดเออ สีแล้วสีแล้วสีแล้ว เออ มาเลยมาเลยมาเลย เออ แล้วเราอยู่อะไรตั้งวันหนึ่งไม่เก็บขยะเลยเมื่อวาน ไปเก็บอะไรอะวันนี้ เออ ฮ่าฮ่าสุดท้ายนะเพื่อนๆ เออเรียบร้อย โอ้ดูดีขึ้นมากเลยใช่ แบบว่าร้านดูดีขึ้นมากเลยพอไม่มีขยะเลย ฮ่าฮ่าเรารับลูกค้าอีกรอบนึง ตอนนี้เราควรที่จะเอาขยะไปทิ้งถังขยะข้างนอก จัดไป ไหนอยู่ไหนเอ่ย ถังขยะข้างนอกอ๋อ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนู่น อย่านะอย่ามี jump scare นะ มันชอบมี jump scare อะไรตอนแบบช่วงประมาณนี้ อ่าเห็นไหม <laughs> เห็นไหมดีนะเราเก่งก่อน <laughs> ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกเราเราไปยืนหลบถังอยู่ด้วยเมื่อกี้ <laughs> แล้วมันอะไรอ่ะ โอ้ มีแบบฆาตกรไงเมื่อกี้อ่ะ
Give me a lollipop, please.
Lollipop เหรอ เอาไป lollipop เออ เอาไป
Thanks.
ขอบคุณครับ ฮ่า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  เจ้า นักโทษทำอะไรเราไม่ได้หรอกช็อตเมื่อกี้ เพราะว่าเราเก่งไว้แล้วไง <laughs> มาเลยคุณลูกค้า มาเลยมาเลย
Give me candy cane, please.
เฮดดี้แคน เอาไปเลย เออ ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กเนอะ ไปเลย
Thanks.
เออ ฮ่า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  มาแต่มีไม้กวาดด้วยนะ ไม้กวาดตั้งแต่เมื่อวานแล้วสงสัยเอากลับบ้านมา <laughs> สงสัยเอากลับไปนอนที่บ้านคืนหนึ่ง สวัสดีครับต้องการอะไรเอ่ยเบคอน
Give me a lollipop, please.
lollipop เอามา เออ ไปเลยเอาไปเลย lollipop เอาไปเลย
Thanks.
เออ ยังไงต่อ มีใครมาอีกไหม มีใครมาอีกหรือเปล่าโอ๊ย ไม่นะ ไม่ไฟดับทำไงอ่ะ เออทำไงอ่ะเราต้องไปซ่อมไฟตรงไหนอ่ะ ไม่นะ พนักงานอยู่นอกอาคารอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอเดี๋ยวเราขอไปอยู่ดูตรงนี้แป๊บนึงนะเผื่อมันมีมัฟฟินฮ่า ไม่มีเหรอ เอ๊ะ อันนี้ไงมัฟฟิน โอ้โห มาอยู่อะไรตรงนี้เรา เออขาดอันเดียวเองฮะ ขาดมัฟฟินอันเดียวเองเพื่อนๆมาเลยได้เวลา restart นะ restart เลยจ้า อ่า มา มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลยเฮ้ย อย่า อย่า อุ้ยแต่ทะลุบ้านมาเนี่ย เฮ้ย ตกใจ
Give me a peppermint candy, please.
มีฆาตกรนะนายนายไม่เห็นฆาตกรเหรอ ไม่มีฆาตกรอยู่อ่ะ ไม่นะ ถือขวานด้วยอ่ะ
Thanks.
เออ เอาไปเลย เฮ้ยฆาตกรนะมันน่ากลัวอย่างเลย มันมันน่ากลัวอย่างเงี้ยเจ้าฆาตกร อุ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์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  โทรศัพท์รับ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 เร็ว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  ใครโทรมาหัวหน้าเหรอสวัสดี ครับ
Hey, I have a delivery of supplies for you.
ใครอ่ะ เฮ้ยฉันจะมอบอุปกรณ์สำหรับคุณ อุปกรณ์อะไรอ่ะ
I'm waiting outside.
ฉันรออยู่ข้างนอก What อะไรไม่ไปหรอก โอ้ไม่ ไม่ไม่เจ้านายไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะมาถึงไม่ เราไม่ออกไป ยังไม่ออกไป อะไรก็ช่างเถอะ ออกไป ออกไปเอาพวกมันกัน โอ้ย อะไรอ่ะ อีกแล้ว ตีเลย อย่านะ นี่มันมุกตลกอะไรเนี่ย เหยียบรถเลยเออเออ เออเออเออ ฉันจะเอาเสบียงเข้าไปข้างในแล้วก็จบกะ โอเค แล้วเสบียงอะเสบียงอยู่ไหน เอ้าตกใจคืนที่สาม คืนที่สามแล้ว วู้ฮู้ มาเลยน่าจะเป็นคืนสุดท้ายเพื่อนๆ น่าจะเป็นคืนสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ ฮ่าฮ่า
Give me a lollipop, please.
สวัสดีครับอุ้ย เจ้าฉลามมันน่ารักจังเลยอะ โลลี่ป๊อปมา มาเลย เออเอาไป เอาไปเลย
Thanks.
ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ไหนมีอะไรอีก มีใครจะมาอีกไหม โอ้นี่ไงมาแล้ว สวัสดีครับ 안녕하세요
Give me a lollipop, please.
Lollipop โอ้มา มาเลย เออ เอาไปเลย เอาเลยครับอ่า
Thanks.
เรียบร้อย เออ ฮ่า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  เฮ้ย ใส่เสื้อบอลมาด้วย สวัสดีครับ โอ้เดินหน้าเข้มมาเลย
Give me a candy, please.
แคนดี้ เอาจัดไป ไปเลย นี่แน่ เออ
Thanks.
ลูกค้าเยอะจังวันนี้ เออรับทรัพย์รับทรัพย์ฮ่าฮ่า มันน่าจะมีแบบว่าให้สวนกลับอันนี้มั่งเนาะ สวนกลับแบบเจ้าฆาตกรอะไรเงี้ยแบบเอาอาวุธปืนมายิงโดยที่ไม่ต้องเติม สวัสดีครับคนเดิมมะเนี่ย หน้าตาคุ้นๆจัง
Give me a cookie, please.
คุกกี้เหรอ กลับมาเอาคุกกี้ยังไม่ได้นายติดใจร้านเราอะดิ เออเอาไปเอาไป ไปเลยไปเลยไปเลยเออ
Thanks.
ฮ่าฮ่า อ่าเรียบร้อย มาเลยมาเลยใครไหม ใครไหมอ้าหมดแล้ว เออเสียงอะไร เสียงอะไร เอ่อมาจากห้องเก็บของ ไหนอะ เออไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย What ฉันมาหาคุณเป็นไงฉันมาหาคุณ อะไรเนี่ยอุ้ยขนลุก อ้า อ้าเรากลับไปกันมางานกันเถอะเดี๋ยว อ้า โอ้ย เห็นตั้งนานแล้วทำไมสาวเพิ่งขึ้น บ้าบอ ขึ้นยาวด้วยขึ้นยาวด้วยใจเย็นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ รู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใครโทรมาอีกเนี่ย ขยันโทรเหลือเกินหืม อ่ารับรับสักหน่อยละกันอ่า เอออุ้ยนี่หลอนจริง
Hey, I crashed my car down the road outside your shop.
อะไรอ่ะฉันขับรถชนที่ถนนด้านนอกร้านของคุณ
Could you come outside and help me?
แล้ว เออสามารถออกไปข้างนอกหรือช่วยฉันได้ไหมฮ่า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 ฟังดูแปลกๆฟังดูน่าสงสัยแปลกๆแล้วยังไงเดี๋ยวเราต้องช่วยพวกเขาโอเคคนดีอีกแล้วคนดีอีกแล้วโอ้ยยังไงเออวิ่งกลับข้างในวิ่งกลับข้างในเออเอออย่าอย่าเด้อซ่อนอยู่หรือโทรเรียกตำรวจเรียกตำรวจสิครับเรียกตำรวจโทรเลยโทรเรียกตำรวจเลยไม่ซ่อนหรอกรอให้เกมเสร็จสิ้นเพื่อเปิดเผยตอนจบของคุณเรียกตำรวจสิ้นสุดคุณเรียกตำรวจมาอย่างรวดเร็วช่วยชีวิตคุณเย้วู้ฮู้ฮ่าโดนจับไปซะเจ้าฆาตกรจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู